เนี่ยนี่คือเกมตีเทนนิสกันปะเรายังเป็น noob อยู่เฮ้ยอยากเล่นเอ้ยนี่เล่น noob เราเราเป็น noob เราเล่นปะ noob กับ noob เจอกันใครเสิร์ฟอ่ะ เขาเสิร์ฟ คลิก spacebar นะ spacebar ซ้ายซ้ายคลิกซ้ายคือลูกหยอด คลิกขวาคือลูก ลูกโยน ไปหลังนู่น นี่ลูกหยอดเด้ไป เนี่ยถ้าไปยืนยืนด้านหลังเลยนะ รับไม่ทันนะบอกเลย กด spacebar ก็คือ ตีไวอ่ะ ปล่อยไวอ่ะ นะ อ่ะเรา <laughs> คนนี้คนนี้เขาแพ้ทางลูกหยอดหลายรอบแล้ว ทันปะ เน็ตเขาช้าดูดูดูบาง นี่แพ้ทางแพ้ทางลูกหยอด เอา เอา อ๋อเสิร์ฟติดเน็ตเล่นด้วยได้ปะ เราเล่นด้วยได้ไหม เออจุ๊บเสิร์ฟ ลูกเสิร์ฟอะมันอ่ะ อ๋อ ผู้เล่นใหม่ ผู้เล่นใหม่ดิเอาเอาอะไรอ่ะเอ้ยเอ้ยเกือบเกือบเกือบเอ้ยจุ๊บ เอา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 เอ้ยเอ้ยเอ้ยลูกเร็วนะลูกเร็วลูกเร็วเล่นลูกเร็วเลยเล่นลูกเร็วเล่นลูกเร็วเล่นลูกเร็วเอ้ยอ๋อนี่ค่ะมีฝึกซ้อมปืนใหญ่ เล่นแบบเดี่ยวกับเล่นแบบดูโอนะ หมา ปืนใหญ่ต้องฝึกซ้อมนะ ให้เล่นไม่เป็นนะฝึกฝึกตีแบบเนี้ยอันนี้ตีตีแรงตีไกล นะลูกเสิร์ฟลูกเสิร์ฟปึ๊บ ย่าออกออกอันนี้ออก ลูกหยอดลูกหยอดเอาจึ๊บนี่หน้าเน็ต เอาจึ๊บปุ๊บแม่ perfect ต้องอยู่แถวกลางไม่มันวิ่งวิ่งกลับไปรับไม่ทันเนี่ยจุ๊บแม่เดทเนี่ยช้าไป สุดยอดเลยโอ้โหดูคนเชียร์ดิว้าวเก่งจังเลยฝั่งเขาเชียร์ฝั่งเนี้ยฝั่งปืนใหญ่ เอ้ยเข้ารวมเลยหมา แล้วเสิร์ฟชุบ มาเลยวิ่ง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 กลางเลยโอ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้ เมื่อกี้มันไม่ใช่อย่างนั้นเนี่ยไม่ใช่อย่างที่คนคิด มันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย เดี๋ยวแป๊บนะมันเป็นอะไรอะ มือมือยังอันนี้อยู่อะเออเออยังยังมาละมาละอ่ะอยู่หลังก็เสร็จดิฮะ <laughs> วิ่งวิ่งเป็นหลังนู่นเสร็จดิฮะ เออ เออเออเออ เออเอาดี อ่ะ <laughs> ให้ลูกหยอด เนี่ยส่วนมากแพ้ทางลูกหยอดเขาชอบไปยืนแบบเฮ้ย ยังทันอยู่วะ อืม perfect shot perfect perfect shot เนี่ยชอบชอบไปยืนอยู่อุ้ยไม่ทันว่ะไกลไกลไกลเกิน อุ้ยสี่สิบเฮ้ยเราต้องเอาจริงแล้วทุกคนไม่ได้ไม่ได้ เฮ้ย มันมันมันต้องเล่นลูกเร็วมันต้องเล่นลูกเร็ว อือหือไม่ได้เฮ้ย perfect perfecto perfecto เฮ้ยยึบ double shot เรียบร้อยส่งมาให้อย่างนี้ เอาเยอะ โอ้สองเหรอโอ้โหเจอบอทว่ะเอาว่าเอาว่านี่ไงเนี่ยอันนี้นะแบบดูโอนะแข่งแบบดูโอก็ได้ ถ้าไม่มีใครเข้าร่วมก็จะแข่งกับบอทหรือว่ากับผู้เล่นด้วยกันเอง อืมรับรับหมด โอ้โหแล้วปล่อยบอทไงปล่อยบอท ปล่อยบอทให้อย่างนี้เหรอบอทมันไม่ไหวแล้วปะเฮ้ยไอ้นายมันทำได้ที่หน่อยดิ ขอที่หน้าถ้ำหน่อยอะที่หน้าถ้ำอะเข้าใจปะเข้าใจไหมเข้าใจไหม บอทฝั่งนู้นดูมีประโยชน์อะฝั่งเรามันทำอะไรของมันวะ เอ้ย ออกแล้ว ติ่งเนี้ยออก <laughs> นี่ออกดูไงก็ออกมันบอทมันอะไรไม่รู้อะยืนเฉยๆละเล่นกับบอทแทนอะ อ่ะ อ่ะพี่แกโยนเกมอะเหมือนโยนจอยแล้วอะเมื่อกี้ไม่ใครไม่รู้ทาสู้เอ้ยเราเขาลงเนี่ยเออมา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 จะจะอยู่หลังนะอยู่หลังนะถ้าถ้าถ้าไปหลังถ้าไปหลังก็มาหน้าถ้ามาหน้าก็ไปหลังเนาะ อืมบอกเลยครับว่ากดมั่ว เมื่อกี้อย่างมั่วเลยนะมามานะดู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 คู่แข่งมามาเนี่ยมาหน้าถอยถอยหน้ามาหลังมาหลังถอยหน้าอ่านี่เห็นไหมไม่ทันโอ้อยู่หน้าเกินเรายังนุบอยู่นะจริงๆอ่ะเอ้ยมีคนมีคน โอ้ยสองเยอะมา ไอ้มีประโยชน์หน่อย โอ้ พี่ พี่แกแบบไม่ไว้ใจบอทค่ะ เราเราเองก็ไม่ไว้ใจเราเล่นคนเดียวดิเราไม่สนค่ะเราไม่สนเอ้ยเกะกะโอ้เกะกะว่ะ เดินเกะกะว่ะ ดูนี่บอทบอทเขามีประโยชน์ชิบหายเลย บอทเราอะไรของมันเนี่ย ทำอะไรของมันอะ อืมเฮ้ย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 โอ้โหอะไรวะ เฮ้ยไอ้บอทอะไอ้บอทอยู่ดีๆดิ เอ้ยโอ้โหอะไรของมันเนี่ยมันเกะกะชิบหายเลยไอ้หมอนี่มันชอบเล่นลูกไก่ไอ้ตะโกนเหรอฮะฮะไปไกลก็โดนไก่อะ อืมอืมมันต้องเอาเอาเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยมีคนมาเอาอีกว่าอีก เอาอีกขอขอสองใหม่ไอ้บอทไอ้บอทฝั่งเราโคตรไร้ประโยชน์เลยหุ้ยสนามโป โคตรสุดชิบหายละ เออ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  เออเออเออ โอ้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 เกือบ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 อุ้ยอุ้ยไม่ทัน เขามีแบบเอ้าอะไร <laughs> อันนี้พลาดอันนี้พลาดเข้าใจได้ เฮ้ยอย่างเงี้ยมันคนคนนี้เขารู้เขาเลยเขารู้เขารู้ว่าต้องไปไปหน้าหรือไปหลัง เดี๋ยวก็หลังเดี๋ยวก็หน้าไง เออมาชาร์จเลยชาร์จเลยชาร์จชาร์จ power boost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  อุ้ยไม่ทันว่ะ ถ้าได้ power shot อะไม่ทัน ไวมาก อืม ไม่รู้ดินี่ ไม่รู้ว่ะ อ่ะ งง ององจริงนั่นเงี้ยมั่วมั่วมากอะ อุ้ย เอองงงงอะไรวะเนี่ย คนข้างสนามนี่หันซ้ายหันขวาหันซ้ายหันขวา ขอโทษแค่แค่พอดีว่าตีไวมาก กูเหมือนคนที่เราสู้กับตรง stage ตะเกีย stage กลางอะ รู้สึกว่าเขาเล่นเล่นดีอะเขาแบบมีลูกหยอดมีลูกอะไรพอเราไปวิ่งไปหน้าเขาก็มาหลังอะใช้สูตรเราใครเป็นอะไรวะเนี่ย โอ้โห อะไรของเขาอะ เฮ้ยอยากเล่นอะเฮ้ยสองสองเล่นด้วย เป็นอย่างงี้แหละนั่งนั่งอีเนี่ย ติดเนี่ยติดเล็กด่ะเนี่ยฮะมาแล้วค่ะจังหวะนี้เสิร์ฟปุ๊บโอ้โหแย่งกันแล้วมีผู้เล่นแย่ง ไม่มีใครหน้าไม่มีใครหลังไม่มีใครยอมกันเลยค่ะโอ้โห เรียกได้ว่าแย่งชิงตำแหน่งดีเด่นกันนะฝั่งหนึ่งเป็นผู้หญิงทางหนึ่งเป็นผู้ชายนะผู้หญิงก็จะมีอาการแบบว่าแย่งกันนิดนึงเนาะผู้ชายเอ้ยอันนี้เป็นบอทคนเดียวมาเดี๋ยวเราไปเติมนะเราเติมเล่นด้วยเล่นด้วย มามาเร็วมาเร็วมาเร็ว มาเร็ว เฮ้ย เอออย่างนี้ดิ มามา ว้าวนายนาย เออ อุช <laughs> รีบอะรีบ เอ้ยเอ้ยเอ้ยตรงนู้นตรงนู้น นายรับดิเออ เราปล่อยอะเราปล่อย เราปล่อยซ้ายเราปล่อยขวาอืม เออเนี่ยแย่งกันอะแย่งกันอะเราเราทีมเวิร์กดินายทางนู้นทางนู้นเออ ทางนู้นนี่นี่เดียวเราปล่อยเองเราปล่อยเองเอ้ยหมอนี่เล่นเป็นเฮ้ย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 วิสุดยอดนายสุดจุดสุด ว้าวเฮ้ยคนนี้เข้าขาว่ะ มาดิเสิร์ฟ ใครเสิร์ฟอ่ะ อืม โอ้โหกินนิ่ม <laughs> กินนิ่มเลย <laughs> กินนิ่มเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เออมันมันต้องอย่างนี้คุณดูคุณดูคุณดู tag team คุณดู tag team คุณดู tag team คุณดูคุณดูโอ้โหเป็นไงคะอุ้ยเข้าเข้ากันจัดอะเราชอบเล่นศูนย์หน้าโอ้อะไรวะเนี่ย ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรเอาใหม่เอาขึ้นหน้าเลย เอาขึ้นหน้าไปศูนย์หน้า ศูนย์หน้าเราขึ้นหน้าเลย อืมเอาเอาเอาไม่ทันว่ะโทษโทษโทษนายโทษโทษขอโทษเลย เออ นี่เป็นไง reflex วัยรุ่น reflex นี้จัด โอ้โหโอ้โหมันจัด เอาเอาดีเอาดีเออเออไม่รู้ เรามีแบบลังเลเราลังเลนิดนึง ไม่มีใครดูใช่ไหมไม่ไม่แบ่งกันอะเราไม่แบ่งฝั่งไงฝั่งนี้เขารู้เนี่ยเขาเล่นเกมอะจีจีอะ โอ้จีจีแดดฟันนะ เออเราเราไปละเจ๊ขอขอขอปิดเกมนี้ก็คือแบบมันมากอะทุกคนมาเล่นดิโอ้สนุกจริงอะสนุกอะคือมันต้องรู้ตำแหน่งเว้ยมันต้องรู้มันไม่ใช่มันวิ่งวิ่งไปแล้วไปรับกันมันต้องมันต้องอย่างนี้อ่ะคนหนึ่งอยู่หน้าคนหนึ่งอยู่หลังเออ เอาก๊อปก๊อปได้นะก๊อปได้โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกับเกมเทนนิสนี้โอ้โหสนุกมากเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
ถ้าหากว่าชอบหรือสนุกกับคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อติดตามรับชมคลิปสนุกๆต่อไปด้วยนะคะ บ๊ายบาย